เลือดหางสั้น
โอ้ปลากระเบนมาแล้วตัวที่สองของหลังดอนที่ ตัวนี้น้ำหนัก หนึ่งจุดสอง กำลังพึ่งได้สดๆมันมัด นี่ไม้เดียว
ล้างห้อยกับปลาไหล ปัจจุบันเดี๋ยวได้ปลาไหมไหลมองนี่ได้ตัวไหนสักเก้ากิโลนี่ จะไปขายไหนดี
นี่
เฮ้ยเจ้าบอกเอาก้างให้ลงอีก
บ่ลง
ข้าง
นี่ถ้ามันเข้าฝั่งมันดูดกินนั่นมันก็ยังเอะ
มันหงายเต้าขึ้นมาเนี่ยเหลืองๆไว้นึกว่าโอ้ยยังวะโอ้ปลาฟ้าเนี่ย โอ้มองขวางใต้เลย
ไปอยู่นอกคน นี่
ถ้าตอนตักพยายามจับจับตรงหูถังมันนะเพราะว่า ความเป็นแมทเนี่ย
นี่นี่
ไอ้ครับตรงนี้ ครับฝั่งนี้ ของใต้อ่ะ
พอดอนอยู่นอกพุ่น เดี๋ยวพอดอนในเพ่
เอาขยังมันเนี่ยสองจุด จุดลักๆติดได้แต่แต่นะ
อันก็สองจุดแล้วก็มานี่
จับขึ้นมาที่นี่มาหน่อย
ได้หลายตัวแล้ว ปีแล้ว อืม เบ็ดเขายืมเขามา
เออเออเนี่ยที่เขาได้ปลาขอปลาไม้น่ะ
เพราะว่าเขาเอาใส่มองใส่คายเขา ปาดลงนี่มันน้ำมันมาต่อกัน
น่ามันใส่ลงไหม
ต้องเข้าเดือน
มันลึกก็ได้กันเนาะแต่นะ ผมว่าทุกท่านท่านหลังหมายถึงจุดหาปลาหมายถึงว่าจุดจุดคนที่เอา เขาไปรวมกันแล้วจุดจอดเรือหาปลา ลุงมีมาก่อนเดี๋ยวผมช่วยพาย
มีมีอันเดียวอย่าง
มาหัวคนนี่คืออะไร
เราจะไปไหน
เดี๋ยวแบบแบบนี้
มาก็มาจุดนี้แหละ